สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับบอลจากช่อง Sports Story วันนี้นะครับผมผมก็จะมาพูดถึงนะครับยอดมวยแชมเปี้ยนเข็มขัด สิบห้า เส้นนะครับผมเขาคนนั้นก็คือยอดแสนไกลแฟร์เท็กซ์นะครับผมในหน้าประวัติศาสตร์ประเทศไทยนะครับผมมีนักชกเพียงไม่กี่คนที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักได้รับการยอมรับในระดับสากล ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็ต้องมีชื่อของยอดแสนไกลแฟร์เท็กซ์นำโด่งมาเป็นอันดับต้นๆ เขาได้รับฉายานะครับผม The Box Computer หรือเจ้าหนูคอมพิวเตอร์นะครับแม้ในวันนี้เขาจะไม่ใช่เจ้าหนูอีกต่อไป แต่ฉายานี้ก็บ่งบอกถึงความอัจฉริยะบนสังเวียนตลอดเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีครับตั้งแต่ก้าวเท้าเข้าสู่ถนนนักสู้ในวัยเพียง แปด ขวบเท่านั้น ด้วยหน่วยก้านและฝีมือที่ไปเตะตาค่ายดังในเมืองพัทยาอย่างแฟร์เท็กซ์นะครับผมทำให้ยอดแสนไกลถูกซื้อตัวไปอยู่ในสังกัด และผลักดันให้โกอินเตอร์ จนเขาได้มาเจอคู่แข่งแถวหน้าวงการมวยอย่างจอห์นเวพา ซึ่งขณะนั้นนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังในระดับโลก แม้แต่ในไทยเขาก็เคยเดินทางมาชก และไฟต์ดังและไฟต์นะครับผมที่ทำให้ยอดแสนไกลดังเป็นพลุแตก ได้จัดขึ้นที่บ้านเกิดในคู่แข่งของเขานะครับผมประเทศออสเตรเลีย แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคชกชาวไทยนะครับผมที่คว้าแชมป์มาได้อย่างสมศักดิ์ศรี หลังจากตีต่อยกันดุเดือดจนครบ ห้า ยก พร้อมขึ้นแท่นแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยซูเปอร์เบลเตอร์เวทคนแรกของสถาบันนี้ และป้องกันแชมป์ได้อีกหลายครั้งทั้งเอเชียยุโรปและอเมริกาครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยครับยอดแสนไกลคนนี้นะครับถ้าในวัยผมนี่ชื่อเสียงเขาเนี่ยครับดังกระฉ่อนหากใครชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมและถ้าใครนะครับชอบเรื่องมวยกีฬาหรือบาสเกตบอลก็เข้าไปเดิมพันกันที่นี่ได้เลยครับ